ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะมินเปิ้ลในช่องเอ็นที่ไม่มีสาระ Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่า อาร์ โอ วี เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เราจะเล่นวันนี้ก็คือตัวที่มีชื่อว่า ทาร่า โอเคนะครับ วันนี้อาจจะเสียงแหบแห้งนิดนึงนะครับเนื่องจากฝนตกนะครับโอเคเราก็เริ่มเกมมานะเราก็ได้ตำแหน่ง offlane นะครับแล้วก็ทาร่ามา ขอแย่งเลยเลยกันนะครับ อี มันหัวเขียวจะมาเราขอถอยก่อนแล้วกันโอเคปล่อย buff แดงนะไม่งั้นตัวเราอาจจะตายนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ทีมเราตอนนี้ก็ มีเคนนะครับเป็นป่านะครับทาร่าเราเองนะครับเป็น offlane นะครับส่วน กลางของเราจะเป็นมีน่านะครับ support จะเป็นอาญานะครับส่วน carry จะเป็นอีลินนะครับศัตรูก็ mage เป็นหัวเขียว offlane จะเป็นอ่าอะไรวะ จอมปีศาจจำชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็แทงจะเป็น นัมเบอร์ carry อ่าน่าจะเป็นคาเฟนี่หรือเปล่านะ โอเคตีไป ตี ตีไปโอเค ตอนนี้เวลเรายังเวลสามนะครับเรายังอือหือทำไมมันโดดข้ามผือไม่ได้วะเอาไหม ยังไม่มี ulti นะเรายังแค่ห้าวนะครับ ยังไง ป่วนไปก่อนนะจังหวะนี้ skill หนึ่งทุบแล้วก็ skill สองปั่นนะครับ มันเวลสี่แล้วก็ไงนะ damage ไม่น่าจะพอนะครับไม่เป็นไรงั้นเรายังไม่ลุยนะครับเดี๋ยวเรารอเวลสี่กันนะครับเพื่อความมั่นใจ ไม่มี ศัตรูเอา Dark Slayer นะจังหวะนี้ ยังไงดี เข้าเลยไหมจังหวะนี้ขอปั่นมันแปลงร่างก่อน โดดหนีนะครับ โอเค เพื่อให้รอดนะครับจังหวะนี้ถ้าเราบวกไปเมื่อกี้เราน่าจะตายนะโอเคศัตรู ตายไปหนึ่งจังหวะนี้ตีตีโอเคเก็บ ดูแฟตมาได้แล้วก็หัวเขียวต่อเลยแล้วกันตีโดน stun จังหวะนี้ ปั่นอือไม่ทัน มีหน้า เก็บไปนะครับไอบีล่าเก็บไปนะเมื่อกี้ ขอตัดคลิปก่อน ศัตรูมาแล้ว ศัตรูไม่สนใจแล้วนะครับ วอลขาดเออโอเคจำชื่อได้แล้ว ศัตรู offlane ก็คือวอลขาดนะครับ หลอกล่อนะครับตรงนี้ ulti เรามาแล้วเนี่ยตี กด ulti เลยแล้วกันตีหนึ่ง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 นี่ หนึ่งหนึ่งนี่โอ้โหไม่หนึ่งหนึ่งนี่มันม่วงจังหวะนี้ไหวไหมไม่ไหวนะครับ <laughs> ตายไป <laughs> เมื่อกี้เหมือนโดนสองรุมหนึ่งนะครับเพราะว่ามันม่วงตีโคตรแรงนะฮะบอกเลยว่าต้นเกมนี้เราอย่าไปสู้กับมันม่วงนะครับขอดาบเลยแล้วกัน Spear of Longinus เราเป็นทาร่าสาย offlane นะครับเราไม่ใช่แทงนะครับเราก็สามารถออก damage ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะ เล่นสายแทงล้วนก็สามารถออกเป็นเกาะไฟหรือว่าเป็น อะไรเป็นชิ้นที่สองก็ได้นะครับแต่ เราจะเน้นเป็น damage แรงๆนะครับตีสี่ทีนี่ให้มันเจาะเกาะไปเลยนะเคลียร์ทีไป ยังไงมาดักก่อนจังหวะนี้ โอเคยังไงวีล่าหนึ่งสามรอดไหม วีล่าไม่รอดนะครับ วีล่าตายไปเราเข้าในป้อมจังหวะนี้ไม่ทันนะครับ อืมถ้าเราเข้าตามน่าจะตายนะเมื่อกี้ โอเคขอออกมาก่อนนะครับ สกอร์รวมก็อยู่ที่สามต่อสองนะครับสกอร์เดี่ยวอยู่ที่ คิวหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับ assist สองนะครับศัตรูมาไหมแต่วันนี้ขอตีป้อมสักสองทีสามทีสี่ที โอเคนิดๆหน่อยๆนะครับต่อนิดๆหน่อยๆก็เอานะครับผม ศัตรูด้านล่างเหมือน จะทำลายป้อมเรานะกดโจมตีไปเลยวอลขาดนะครับ รอดไหมวอลขาดโดนเค้นเก็บไปนะครับ โอเคจังหวะนี้ขอเอาเลือดก่อนละกันทาร่าจะตีแรงมากนะถ้าเลือดเรายิ่งต่ำยิ่งตีแรงนะครับ พยายามเลี้ยงเลือดนะครับ ถ้าใครเล่นทาร่าช่ำๆก็ พยายามอย่าให้เลือด อย่าให้เลือดสูงเกินไปนะครับให้อยู่ประมาณสองถึงครึ่งหลอดนะครับสองขีดถึงครึ่งหลอดนะครับ หรือว่าถ้าดีก็ให้ครึ่งหลอดลงไปนะครับจะทำให้ทาร่าตีแรงนะครับ ก็ป้อมได้ไหมจังหวะนี้ ฝืนเอาป้อมไม่น่าจะได้นะเพราะศัตรูมีสองตัวนะโอเคยืนรอดนะครับ ศัตรูมาแล้วไก่ ปาติดเบ็ดแล้วนะครับ ขอนี้ก็ รอดนะหลบ skill ของเดอะแฟตนะเมื่อกี้ตีตีเดอะแฟตยืนเฉยแล้วจังหวะนี้เสร็จเรานะครับหนึ่ง เขาโมขาดอีกหนึ่งตัวทุบ ตี ตี วิ่งก่อนนะ skill ยังไม่ cooldown นะครับ สาม skill หนึ่งมาเราจะทุบนะครับ ทุบไม่ถึงปั่นไม่ถึงด้วย ยังไงปั่นปั่นตีแล้วก็ execute ไปนะโอเคเก็บบอลขาดไม่ได้นะครับเป็น คิวที่สามของเรานะครับ เกมนี้ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเกมเรา ไม่รู้ว่าศัตรู โยนเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เกมนี้รู้สึกว่ามันจะจบเร็วนิดนึงนะ ดูทรงนะ เคลียร์ creep เคลียร์ creep ต่างคนต่างเคลียร์ creep ไม่สนใจกันเลยกันเอาเลยเหรอ เคลียร์ creep นะครับเรายังไม่สนใจเราตี creep อย่างเดียวจังหวะนี้ พอขาดมาจังหวะนี้เราเราล่อนะครับล่อเลือดน้อยๆนะครับ ยังไง ปั่นไปหนึ่งที ทุบแล้วก็ปั่นแล้วก็กด ulti เลยแล้วกันจังหวะนี้ เคเก็บมาได้ ลัมเบอร์ยังไงลัมเบอร์จะเอาไหมลัมเบอร์จะเอาไหมอืมวีล่า วีล่ามาอืมกาจะรัดไม่ทันนะครับ จิบเข้าป้อมแต่ศัตรูก็มานะครับ รอบแดงกันเลยนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยเริ่มง่วงนะครับช่วงนี้ตอนนี้ก็สามทุ่มนะครับอัดคลิป <laughs> ตีไป ได้ไหมป้อม ขอเป็นจบเร็วนะจังหวะนี้ตีป้อมอย่างเดียวอะไรกันโอเค กด ulti เลยแล้วกันตี ตี ตีบอกขาดเป็นอมตะนะจังหวะนี้ เราโดนลุมหนึ่งสี่หนึ่งห้า รอดไหมโอเคลัมเบอร์ผลักออกมา รอดเฉยนะเพราะว่าลัมเบอร์ช่วยผลักเราออกมานะเมื่อกี้ ทุบกันไว้ก่อน ulti มาเราสามารถสวนได้นะครับ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเข้าให้เรียบร้อยทุบหนึ่งดี ตีโอเค ปั่น skill สองเก็บหัวเขียวมาได้นะครับ จบเลยไหม คลิปเข้าเลยนะ อืมเกือบตายตัวนี้อยากเข้ามากแต่ เลือดโอเคโดนป้อมตี ขอเคลียร์สักหน่อยไม่ได้นะครับป้อมตีเรานะครับ carry ตายไปนะ ไงว่าขาด บอกขาดเอามาไกลนะเราออกมาแต่ไกลนะเราเล่นแปลกๆนะศัตรู จังหวะนี้ทุบ ulti เรามีนะเราไม่กลัวนะครับ หัวเขียว ตีตีอืมไม่ถึง ขอเคลียร์ creep lane กันเลยกันตีตีไปกันตีไปตี ตีตีเป็นปั่นนะตัวนี้ไม่มี mana นะครับ ยังไง carry carry โอ้ยศัตรูมาสามนะครับต้องต้องถอยนะจังหวะนี้หรือว่าจะสวนดีโอเคสวนเลยแล้วกันกด ulti แล้วก็ตีเอา carry มาได้นะครับแล้วก็ ลัมเบอร์ลัมเบอร์ แฟดเกิดจังหวะนี้ยังไงอืมเดอะแฟดเหมือน skill ผิดหรือเปล่านะ ขอป้อมก่อนเลยกันตีตีป้อมตีเรา เอาป้อมเลยแล้วกัน ตีตีตีแล้วก็ตีแล้วก็ตีไปอย่างเดียวสู้เขาเพื่อน แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คนละ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นกับแอดมินเปิ้ลก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับหลังหกโมงเย็นทุกวันนะครับเราจะเล่นแล้วก็อัดคลิปนะครับ ใครที่เล่น ตรงเวลากับแอดก็สามารถเล่นด้วยกันนะครับยังไงก็ไปแล้วบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าฝันดีครับไปแล้วของก็ประมาณนี้ฮะ rune ก็ เป็น rune tank นะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันใหม่คลิปต่อไป
Staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw up.